เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปไหว้พระขอพรนะคะหลวงพ่อหายพ่อปางเปิดโลกนะคะซึ่งท่านเนี่ยแกะด้วยไม้มงคลเก่าแก่อายุประมาณ200ปีค่ะทําไมท่านถึงชื่อหลวงพ่อหายวันนี้นะคะทางรายการเดอะพีเพิลโชว์ของเราค่ะจะพาท่านผู้ชมนะคะไปทราบประวัติหลวงพ่อหายกันค่ะที่วัดน่วมการนนจังหวัดสมุทรสาครค่ะพระอาจารย์ทำไมหลวงพ่อหายถึงมีชื่อเสียงโด่งดังทำไมใครๆก็รู้จักหลวงพ่อหายบอกว่ามาจังหวัดสมุทรสาครปุ๊บเนี่ย บอกเลยว่าต้องมาวัด,ดร่วมกระโดนมานมัสการหลวงพ่อหายกับพระอาจารย์มีสองคนผวเมียก็เป็นลูกศิษย์กันนั่นแหละสนิทกันเป็นพี่ชายนักร้องดังเลนะอยู่ที่สุพรรณตอนนั้นเขากำลังจะสร้างบ้านเขาก็เลยบอกว่าอาจารย์เขาได้พระองค์นี้มาเขาฝากอาจารย์ไว้ก่อนพออยู่ได้สักเดือนหนึ่งแฟนเขาก็โทรมาว่าอาจารย์คือแฟนเขาอ่ะป่วยเข้าห้อง i อซเตรียมจะผ่าตัด หมอบอกว่าเป็นริมเลือดอุดตันก็นึกไปนึกมาถ้าถวายพระให้กับพระศาสนาเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอน,นิสงค์ทางหนึ่งก็บอกอกับเขาว่าบอกให้แฟนเนี่ยถวายพระองค์เนี่ยเป็นของพระศาสนาเพื่ออนิสงค์บุญอันนั้นน่นนจะได้เกิดขึ้นกับเราแฟนก็ไปกระซิบข้างหูยังมีสติอยู่ครับก็บอกว่าจารยเขาบอกอย่างนี้อย่างนี้แฟนเขา ยากหน้าโอเคคุยพระอาจารย์ผมคนรู้อ่าแล้วเขาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์แล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็แฟนเขาก็โอเคเขาก็โทรมาบอกว่าพี่เขาโอเคแล้วครับผมบอกว่านนโมทนาให้บุญกุศลนั้นน่ะช่วยนําให้ปลอดจะอะไรแล้วก็พูดเรื่อยไปอ่ะครับผมปรากฏว่าพอเข้าไปถึงห้องไอซียูก็ปรากฏว่ามันหายยังกบเปลิดทิ้งเลยหุยไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรอาจารย์มันเหมือนกับมันหลุดรูปไปเลยเหรอฮะ คุยอาจารย์ผมคนรู้จริงจริงด้วยคืออยู่ดีก็คือให้ให้เขาถวายรัให้กับวัดและอยู่ดีคือกําลังเข้าห้องผ่าตัดแล้วก็หายแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเช้าเขาออกจากโรงพยาบาลเขาขับรถจากสุพรนแล้วก็มาถวายทีงเป็นทางการอาตมาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้นะในฐานะที่โยมเนี่ยหายจากป่วยไข้ขอตั้งชื่อพระองค์นี้ให้เป็นนิมิตหมาย ยังไม่มีชื่อด<ช>ัง<อ>เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อหายคนรู้จักมากขึ้นก็ตอนอาจารย์รักเวขานิเทศมาวัดผมก็เลยถามอาจารย์ทำไมชื่อหลวงพ่อหายแปลกดีก็เลยเล่าให้เขาฟังนั่นแหละอาจารย์รักก็ลงยูทูบตั้งแต่นั้นแหละคนก็เข้ามาชนะอันนี้มันเป็นกำลังใจอย่างหนึ่งสำหรับญาติโยมที่ไม่มีทางเลือกอหรือไม่มีที่พึ่ง ไม่สามารถที่จะพึ่งอะไรได้แล้วอย่างน้อยก็ให้มีกําลังใจเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าสมมติเรานำน้ำมนต์เนี่ยกลับไปดื่มกลับไปชําระลงร่างกายเนี่ยจะปลอดภัยจะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใครที่มาที่นี่ก็ต้องใช้วิจารยณในการชมด้วยแล้วกันนะครับผมขออนุญายตอธิษฐานก่อนครับ ไปสักการะกันได้นะคะคที่วัดน่วมกาโนนจังหวัดสมุทรสาครซึ่งนอกจากหลวงพ่อหายแล้วนะคะก็ยังมีพระนอนองค์ใหญ่ด้วยถ้าเกิดว่าใครไปไม่ถูกหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดนะคะไปโทรไปได้ค่ะที่เบอร์นะคะ0989949491ค่ะ